กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 24-28 เมษายน 2566 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ 24 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ออกตรวจความปลอดภัยในการทำงาน แก่สถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้างจำนวน 1 แห่ง มีลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน 10 คน ผลการตรวจปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงจะได้มีคำสั่งให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ 24 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ สวนหมอกคำรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 25 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ สถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน 3 แห่ง จำนวนลูกจ้าง 34 คน ผลการตรวจไม่พบว่ามีการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด วันที่ 25 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม คณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับจังหวัดครั้งที่ 1/2566 เพื่อพิจารณาดำเนินการตามพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 ณ ห้องประชุมประดิษฐ์จองคำชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสรัญยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 25-28 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ พ.ศ. 2565 รุ่นที่ 2 จำนวน 100 คน ณ โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คกรุงเทพ เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานได้ทราบขั้นตอน และแนวปฏิบัติตามแผน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 26 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม สภากาแฟจังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ศาลาพอเพียง บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และมีความสามัคคีระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และเป็นการประสานงานแบบไม่เป็นทางการ ในการบูรณาการการทำงานร่วมมือผลักดันยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 26 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม คณะกรมการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ 4/2566 ณ ห้องประชุมขุนลุมประภาส ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังใหม่ชั้น 4 เพื่อรับทราบนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนข้อหารือราชการงานสำคัญต่างๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 27 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมขุนนุปภาส ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และตอบสนองนโยบายของรัฐบาล โดยมีนายพงษ์พีระชูชื่น ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 28 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี เปิดโครงการส่งเสริมภาคีเครือข่าย เตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงวัย และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว และกลไกในระดับพื้นที่ กิจกรรมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์บุญชูตรีทอง โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสำฤทธิ์ผล ประชาชน พึงพอใจ